ตอนนี้อยู่ที่เล้านะคะ ก็คือรอไปขึ้นเครื่องนะคะ ไฟล์นี้เนี่ยเราก็จะไปที่ดูไบก่อนนะคะ เราก็จะไปต่อเครื่อง เพื่อจะไปมัลดีฟส์นะคะ ครั้งนี้ก็จะเป็นอะไรที่มันยากมาก เพราะว่าปกติเราจะเดินทางแค่ 4 ชั่วโมงนะคะ แต่รอบนี้เนี่ย 6 ชั่วโมงดูไบ แล้วก็อีก 3 ชั่วโมงครึ่งเข้ามัลดีฟส์นะคะ รวมต่อเครื่องอีก 3 ชั่วโมงก็เป็นเสร็จแล้ว 12 ชั่วโมงนะคะ ก็มาตามดูกัน บ๊ายบาย อยู่ดูไบแล้วนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่ ขึ้นเครื่องไปมัลดีฟส์นะคะ ไปมัลดีฟส์ตอนนี้เนี่ยก็คือใช้ RT-PCR นะคะ 72 ชั่วโมงล่วงหน้า แล้วก็เป็นQR code นะคะ ชื่อว่าอิมากุนะคะ อิมุกะ ไม่ใช่ อิมุกะนะคะ ก็คือต้องทำ2อย่างนี้ก่อนนะคะ ถึงจะเข้าประเทศได้เนาะ บ๊ายบาย ถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวต้องผ่าน custom กันก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมารีวิวนะคะ ก็ตอนนี้รอรับกระเป๋านะคะ เบลอยู่ข้างหลังเนาะ แต่เมื่อกี้ตกใจมาก เขาถามเยอะมาก ถามเยอะแบบไม่เคยโดนถามเยอะขนาดนี้มาก่อน พอดีว่าแบบเราไปยุโรปมาก่อนหน้านี้ใช่ไหม เขาก็บอกว่าไปทำไม ไปทำอะไร แล้วมาอยู่เนี่ยจะอยู่กี่วัน อยู่โรงแรมไหนบ้าง ทำอะไรบ้าง มีตั๋วกลับไหมนะคะ ถามเยอะมากกว่าปกติมาก ก็เลยถามเขาว่าเพราะอะไร เขาก็บอกว่ามันมีผู้หญิงแบบ มาทำงานเยอะนะคะก็อาจจะต้องแบบ
Okay.
security สูงหน่อยอะไรเงี้ย เราก็เลยอ๋อโอเคโอเค เข้าใจรับได้ ก็ปล่อยเราออกมานะคะ ก็ถือว่าโชคดี สวยงามมากนะคะ ยุโรปมองเราแบบเป็นกะเหรี่ยงมากเลย เพราะว่าไม่มีเอเชียเลยนะคะ ตอนนี้ หลังจากรับกระเป๋านะคะ ก็เหมือนเดิมเลยค่ะ มาที่เคาน์เตอร์นะคะ ที่เราเลือก จองไว้นะคะ อย่างวันเนี่ยเซนทาราก็จะเป็นเคาน์เตอร์เบอร์ 12 แบบนี้นะคะ standard เบอร์ 13 แล้วก็ของเราวันนี้จะไปมีรูนะคะ เราไปกันที่เบอร์ 59 เลย คิดถึงจังเลยมัลดีฟส์ ของเรานะคะ นี่ค่ะเคาน์เตอร์ layout ก็เปลี่ยนไปนะคะ เปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะเลย ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ฟาริวาลูนะคะ ก็คือเป็นห้องอาหารหลักของมีลูนะคะ ก็ด้วยสถานการณ์โควิดนะคะ ทุกอย่างก็คือถ้าเป็น indoor เนี่ยทุกคนก็ต้องใส่หน้ากากนะคะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือก่อนเข้าห้องต้องมีนี่เลยค่ะ เป็นแบบ แอลกอฮอล์ล้างมือนะคะ แล้วก็จะมีแบบว่าให้ใส่หน้ากากนะคะ แล้วก็พนักงานเนี่ยจะตักให้นะคะ แต่ว่า นะคะ ก็จะ check out นะคะ ตอนเนี้ยถ้าจะ check out นะคะ ก็จะต้องกรอกฟอร์มแบบนี้นะคะ ก็คือจะถามว่าเรามีไข้ไหมไอไหมนะคะแล้วก็แบบหายใจติดขัดไหมนะคะ แล้วก็วัด temperature นะคะ ถึงจะออกจากเกาะได้นะคะ ก็เป็นโปรโตคอลที่เขา ป้องกันนะคะ
A few moments later.
นี้เราอยู่ในรถกันแล้วนะคะ นี่ มี protection แบบนี้นะคะ นี่เรากำลังจะเข้ามาเล่นะคะ ก็คือเราจองโรงแรมที่มาเล่ไว้ แล้วก็เขาก็มี service มารับ ก็มาถึงปุ๊บเนี่ยเขาก็ยืนถือป้ายรอแล้ว ก็มาถึงปุ๊บก็โหลดกระเป๋าให้ ถือกระเป๋าให้ทำทุกอย่าง greeting เลยค่ะ แล้วก็ไป มาขึ้นรถแบบนี้นะคะ แล้วก็มีการป้องกัน อรุณสวัสดิ์นะคะ เช้านี้เราอยู่กันที่ มาเล่นะคะ วันนี้เป็นเช้าวันศุกร์ เพราะฉะนั้นเนี่ยรถก็จะน้อยนะคะ แล้วก็ทุกอย่างก็จะปิดหมดเลยนะคะ ก็จริงๆเรา plan จะเดินเล่นแหละ แต่ว่าเราก็คาดหวังไว้แล้วว่าเราอยากจะมาวันศุกร์เพราะว่าคนมันจะได้น้อยหน่อย เราจะได้มาดูว่าสภาพโควิดเนี่ยมันเป็นยังไงนู่นนี่นั่นนะคะ